ในการประกวดสถานประกอบการดีเด่น ด้านแรงงานสองพันนะครับ สองครับ และหกเกียรติบัตรคณะทำงานพิจารณา ขอขอบคุณท่าน
มีเยาวชนตัวแทนภาคใต้ ได้เป็นตัวแทนของประเทศเข้าร่วมแข่งขันและขันจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน เป็นตัวแทนจากประเทศสมาชิก สิบ ผู้ได้รับเหรียญฝีมือยอดเยี่ยม สาขาเทคโนโลยีระบบทำความเย็น ขอเรียนเชิญครับ
เบื้องต้นต้องกราบขออภัยนะครับ ที่ จริงๆผมลงไปกะว่าจะเก้าโมงสิบเชิญต่อเลยครับ
ค่ะ ตัวหัวหน้าส่วนราชการนะคะ แล้วก็นายอำเภอที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งในอำเภอ
คมนะครับ คาดว่าฤดูฝนเราเนี่ยก็ตั้งแต่ประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยปริมาณฝน
กลางมกราหรือว่าต้นกุมภาหรือหรืออย่างไร
กลางเดือนมกรานี้ก็เริ่มจะคลี่คลายก็เริ่มหมดแล้วครับ ก็คือเราเข้าสู่ภาวะอากาศ
นะครับในลุ่มน้ำต่างๆนะครับ จากฝนที่ตกลงมา สองสามวันที่แล้วนะครับ